สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะนำพา เอฟ ซี นะครับมาดู การเดินทางนะครับ ของช้างทั้งสี่เชือกนะครับ ที่จะไปเยี่ยมชมนะครับโครงการบ้านของน้องน้ำหวานของเรานะครับผม วันนี้ก็มีน้ำหวานนะครับแล้วก็ แม่พังวาสนานะครับ แล้วก็น้องส้มนะครับ น้องส้มแล้วก็โบบี้นะครับผม โบบี้นะครับ
ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะให้ช้างนะครับ กินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ การเดินทางนะครับผมก็ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ จากสุมท่าทรายนะครับไปถึง บ้านของพังน้ำหวานนะครับผม นี่
ค่ะต่อมาก็ เป็น ทางแม่วาสนานะคะ
นี่ครับกินหญ้านะครับผม
ค่ะ นี่นะคะก็ ทางน้องส้มค่ะอยู่เรื่องควนปานนะคะ
เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี นะครับตามไปดูเรื่อยๆนะครับ
อำเภอควนปานค่ะ
การเดินทางนะครับผม
ค่ะ นี่คือการเดินทางของสี่สาวนะคะ เป็นการออกกำลังกายไปด้วยนะคะ พาพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ไปดู สี่สาวนะคะ
นี่นะครับ โบวี่นี่แวะอย่างเดียวเลยนะครับเวลา เดินนะครับ ต้อง ให้ได้กินก่อนนะครับเพราะว่า ฝนตกลงมานะครับหญ้าตามมัน ธรรมชาตินะครับผม ก็เกิดนะครับตามข้างถนนหนทางนะครับผม เดินเรียงแถวกันไปเลยนะครับ ต้องใช้เวลานะครับเดินทางก็ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับผม ก็น่าจะถึงนะครับผม นี่เดี๋ยวให้กินเครือก่อนนะครับ นี่เป็นเครือนะครับตามธรรมชาตินะครับผม นี่ครับดึงกิน ไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเราได้นำช้างนะครับออกเดินออกกำลังกายด้วยนะครับผม ให้ช้างได้ผ่อนคลายนะครับ ได้กินอาหารนะครับผม ช้างนะครับทุกเชือกนะครับเรา ก็ต้องอพา เดินออกกำลังกายตลอดนะครับผม เพื่อสร้างภูมิต้านทานนะครับ ให้กับตัวช้างนะครับผม เดินเรียงแถวกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ต้องตามไปนะครับเพื่อ เก็บภาพนะครับสวยๆให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ช้างเราก็เดินทางมาถึง โครงการบ้านพังน้ำหวานเรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ทางควานช้างของเรานะครับก็เตรียมหญ้านะครับจากสวน ของน้องส้มนะครับเพื่อจะมาให้ กับช้างพังนะครับผม ทั้งสี่เชือกนะครับที่มาเยี่ยมชมนะครับผม โครงการบ้านพังน้ำหวานนะครับ นี่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ หญ้านี่เป็นหญ้าที่ควานตะนะครับผมเป็นคนปลูกไว้นะครับให้กับน้องส้มนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่นะครับใกล้เคียงกับบ้านพังน้ำหวานนะครับ นี่เลยได้ตัดมาให้ช้างกินนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปถามความรู้สึกนะครับของควานช้างนะครับที่ได้มาชมนะครับ โครงการบ้านพังน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวไปที่โบวี่นะครับผม นี่นะครับผม
ครับ
ควานตาลนะครับผมเป็นจะไหนควานตาล มาบ้านพังน้ำหวาน เห็นพร้อมว่าจะไหน
ด้วย
งามบอสวยบอเฮ้ยจะไหน
ครับแต่งามอยู่ครับ
งามอยู่เนาะ
ในร่างกายมันจะงามครับ
เอาใส่หลังคาเองแต่สีงามสิ
ครับในร่างกายเหลืองจะงามครับ
โอ้ครับ ไอ้ลูกพี่ไปใส่ก็ว่าโคตรอ้วนไปใส่
ไปลองแหงานครับ
โอ้ไปรอแหงงานเนาะ
ครับ
ก็เลยให้ลุงน้องดูแลโบวี่
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบ่สามารถเอาไปนำกันได้บ่
ครับรถหน่อยครับ
รถน้อยเนาะ
ครับ
โอ้ครับ เดี๋ยวไปหา ขวดลอยครับ ผู้บ่าวรูปรอ
ครับผม ครับ
เป็นจะไดขวดลอยดีใจบ่นี่
ดีใจครับผม
อ๋อดีใจอยู่เนาะ
แต่ว่าตอนนี้ก็แดดส่องตาครับพี่น้องครับ
แดดส่องตา
บ่ทันมีหลังคาก็แดดส่องแน่
ไอ้ขวดลอยไอ้เชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยที่ว่าเพิ่นอยากไอ้
ครับ
มาซอยมุ่งหลังคา
ครับผม กกราบขอเชิญชวน เอฟ ซี ช่องสีดอขุนเงินเด้อครับผม ครับมาเป็นส่วนหนึ่ง กับโครงการสร้างบ้านให้พังน้ำหวานเด้อครับ
ครับ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปหาอีกขวนสำรองครับผม อันนี้กับขวนตาคือกันครับคนซื้อขวนตาคือกัน เดี๋ยวถามคนก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจะไรครับผม
ก็
เป็นโครงการบ้านพังน้ำหวาน
ก็ดีอยู่ครับแต่แต่ตอนนี้ก็รอแต่หลังคาเนาะครับ
รอหลังคาเนาะ
ครับก็ถือว่าก็โอเคครับสวยงามครับ
ครับ สวยงามเนาะ
แต่ว่าอยู่ที่สีหลังคามันสิเลือกกันล่ะส่วนรอยเพิ่นมักสีใดก็ สีนั่นล่ะล่ะครับ
โอ้ครับ
อืม แต่เขาสีหลังคาไปแล้วเห็นแต่สีงามครับ
ครับ เดี๋ยวสิไปเว้ากับขวนเป็กครับผม ขวนเป็กขวนตัวน้อยครับของ อาบันทลาดนี่แหละครับ ขวนเป็กครับผม
ครับ
กำลังเลิกเรียนมาดิ
ครับ
โอ้กำลังมาเนาะ
ครับ
มากับมาได้ขี่แม่วาสนาเลยเนาะ
ครับ
เป็นจะได เห็นพร้อมต้องกันว่าจะไดโครงการบ้านพังน้ำหวาน งามบ่สวยบ่
งาม งามครับ
โหงามเนาะคนเป็กมักบ่ถามอีหลี
มักครับ
มักอยู่เนาะสร้างเฮาสิได้ลบแดดลบฝนเนาะคนเป็กเนาะ
ครับ
ครับ นี่ครับแม่วัสนากะ สงสัยสิมาเคลียร์ครับ ว่าอยากกิน อาหยาเนเปียเลยครับผมนี่ กินแต่เคียเลยครับ เพราะว่าสร้างนี่ครับโดนโดนเพิ่นสิกินเทียได้พี่น้อง โอ้ม่วนเขาม่วนเขาเลยครับคำใหญ่เลยพี่น้อง แม่วัสนาผู้สาวแก้มปองครับ นี่ครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีครับที่เฮาได้นำสร้าง อ่ามาเหยียบทีเหยียบทางพี่น้องสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองเพิ่นว่า เหยียบทีเหยียบทางปกปักรักษาครับผม เป็นมหานิยมค้าง่ายขายคล่องเพิ่นว่าทำมาค้าขึ้นอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง สัตว์ใหญ่เข้าบ้าน นี่ครับมีแต่สุขแต่หมาน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นฟ้าเว้าฟ้าวาพี่น้องเอ้ย ครับก็ฝาก เอฟ ซี เข้ามา ติดตามช่องสีดอขุนเงินนำเด้อครับเด้อฝากเป็นกำลังใจครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และทีมงานครับสร้างวัฒนธรรมบ้านทลาดเด้อพี่น้องเด้อ คันมีหยังแนะนำเข้ามากะ แนะนำเข้ามาได้เด้อครับเด้อคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องฝากขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ